สวัสดีครับ จะพามาชมเครื่องเสียงติดรถยนต์นะฮะทำฟังในบ้าน ชุดนี้ลำโพงซับที่ใช้จะเป็น 10 นิ้วนะครับ แม่เหล็ก 180 2 ก้อน ไว้ 3 นิ้วนะครับ ลำโพงเสียงกลางที่จะใช้เป็น 10 นิ้ว 1 คู่ 8 นิ้ว 2 คู่นะครับ เริ่มต้นก็จะออกแบบตู้ลำโพงซับเบส ตู้ลำโพงจะเป็นตู้ใสนะครับ ใส่ไฟในตู้ เมื่อทำตู้ลำโพงเสร็จแล้ว ก็จะทำตู้เสียงกลางต่อเลยนะครับ ทางร้านได้ออกแบบตู้ลำโพงเสียงกลางเป็น2ท่อนนะฮะ เมื่อรวมกับตู้ซับแล้วก็จะเป็นทั้งหมด3ท่อนนะฮะ เพื่อจะได้สะดวกในการเคลื่อนย้าย เพราะตอนเสร็จแล้วน้ำหนักจะค่อนข้างเยอะ หนักมากอะครับ อันนี้ก็จะทำเป็นท่อนบนนะครับ ฉีกกฎการออกแบบตู้ลำโพงเสียงกลางนะครับ กำลังประกอบด้านข้าง อันนี้จะเป็นท่อนแรกของเสียงกลาง อันนี้จะเป็นท่อนที่2นะฮะของเสียงกลาง ถ้าเพื่อนๆชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยครับ หรืออยากสอบถามติชมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วพบกัน EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ